สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สู่กุทุกคนสมองสุบอมพ่อกระส่องน้องแทนคือเก่าพี่น้องเอ้ย เฮ้ย เมื่อคืนนี่ เมื่อวานนี่เนาะฝนตกหนักอย่างหน่วงๆเลยเนาะ กระหน่ำกะเต็มให้เต็มขั้นเนาะ เขาก็เริ่มเคี้ยวขึ้นแล้วเนาะ พ่อแม่น้องแทนน่ะบ่เคี้ยวเพราะว่าหยัง เพราะว่า หาได้ดำพร้อมกัน ดันน้ำลังนี่ ดำน้ำลังแม่น้องแทน อันนี้ดำก่อนเนาะ เพราะว่าหยังพอพุ้ยบ่พอเนาะ พุ้ยบ่พอก็สิประมาณนี้แหละ ซุเพิ่นนะอันนี้หน้าป้าเนาะหน้าป้าอันแม่น้องอ้ายนะพุ้ยซุเพิ่นพอ แล้วมันก็เคี้ยวเนาะของแม่น้องแทนยังบ่เคี้ยว เพราะว่าพุ้ยบ่พอ อันนี้หน้าตีนบ้านเนาะ อัน เพิ่นผู้ดำก็ยังดำอยู่ได้พี่น้อง เพิ่นผู้ดำก็ยังดำอยู่ เพิ่นผู้ดำก็ยังดำอยู่ได้ ข้าวแมงแทนปีนี้คือบ่งามบ่ยังเลยปีนี้นะ บ่งามบ่เงิมอีหยังเลย อ้ายเพิ่นผู้ดำก็ยังดำอยู่ ดำก็มาดำหน้าแม่น้องแทน เรือหน้าแม่น้องแทนเรือจากเรือจากให้เรืออยู่หาหกให้ สิประมาณนี้แหละ เพราะว่าแม่น้องแทนกล้าเบิดแต่ก็พอดีกระเทิน ก็พอดีกระเทินแต่ก็พอดีน้ำบ่มีก็พอดีได้หันโหลดหันล่างแล้วก็เลยได้ บ่ได้อันนะซะ ป้าดน้ำเต็มให้เต็มคัน เกิดพอน้องแทนนี่ลืมไว้เลยเนาะ น้ำเต็มจนล้นให้ล้นคัน สีดเขา ได้พอพอพอแทนสีดก็คือ เรื่องแท้ หลังจากไปลายมือเนาะเป็นทีดผูจักแหละเนาะ สิประมาณพูนแหละเนาะ เกือบทิศแหละ แห้งกะเรื่องคือว่า เขาคือบ่ค่อยอย่างงาม อันนี้หน้าตีนบ้านพี่น้อง หน้าตีนบ้าน สุเพิ่นยังพากัน ลุยนาอยู่ ลุยเพิ่นลุยอยู่นาแม่น้องแทนพี่น้องเอ้ย มาซ้ำให้แม่น้องแทนนาหาหกให้ แต่ว่าซ้ำก็คือว่าสุเพิ่นดำเอาแม่พี่น้อง ป้าลุงสุเพิ่นพากันดำเอาเองเนาะ ดำเอาเอง อ๋อ มันมีน้ำแล้วซุเพิ่นพากันดำเอา เรือมีเบิดบ่ พ่อลูกสองพี่น้องเอ้ยผู้หญิงเบิด กะท้ายปีหัวปีนั่นแหละ เพิ่นยากเมียเพิ่นยังบ่ทันลงมาอยู่ หญ้าก็พวมเกิดพอหยัง เพราะว่าแถวนี้น่ะมันบ่มีน้ำเด้ สิดำเบิดบ่นาเฮานี่นะ พ่อน้องแทนเพิ่นไถไว้เนาะ ไถไว้เหลืออยู่สามไร่ มันเลยบ่ได้ไถ ทางพี่เพิ่น จูงงัว เต็มทุ่งสนั่นหวั่นพื้นอยู่ทางลุ่มพี่ผัด เดี๋ยวอีกก็อีกเดี๋ยวอีกบ่กี่มื้อเดี๋ยวก็ ห่อข้าวแล้วเนาะห่อข้าวประดับดินเนาะห่อข้าวเดือนเก้าเนาะอีกบ่กี่มื้อดอก อีกบ่กี่มื้อเดี๋ยวก็ อันนะ อีกบ่กี่มื้อเดี๋ยวก็ห่อข้าว ลูกชายลงมาแล้วพู้พี่น้องเอ้ย
มันบ่ได้ไว้ปากเขาได้ไหน
ฮะ
มันบ่ได้ไว้ปากนั่นโตการนั่น
อืมอืม
ตอนเทิกเนื้อมาปล่อยไปโลก
น้ำมันเบิดเด้อค่ะ
กูขุดแก่หน้าที่กูขุดบ่ได้คันขุดแล้วกูไข่ขึ้นมือกูน้ำปักนี่นะ
อืม
ขุดมือน่ะจนว่าไปโลกกาได้กาทิพมัดเลย
ไปโลกาอยู่ไสนี่นะ
น้าลูกติ๋ม
แล้วใส่รถจักรมา
ว่าบ้านใส่รถเข็นมันนี่ก็บ้านใส่รถเข็นบางมือกับบางเนื้อใส่รถจักรมา
ป๊าดใส่รถเข็นไผยู้
อีลาด กูยู่บ่ได้กูเจ็บมือ
อืม อืม
บอกกล้าอยู่กูกล้า มัน
ว้าพี่น้อง
กับที่ม่านอ่อนยันว่าลูกเดือนวัดที่ม่านอยู่บ่
ม่านอยู่ดอกลูกมันก็ใหญ่เติบไปม่านก็ม่านอ่อนนั่นแหละ
ถ้าม่านอ่อนมึงเนี่ยกูเป็นเรื่องนี้ ไอ้ลูกก็ยังให้ลูกมันกินนม
พูนลูกชายอยู่รถลงมาแค่เนี้ยแค่เนี้ยลงมาเลย ผักกระจุงอันงัวสนั่นมันพืชอยู่ทงไฮ่ทงนา เป้งละอาดให้เฮาเด้อ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ย พากระจุงัว เลี้ยงงัว โอ้ย โอ้ย โอ้ย
นั่งรถ นั่งรถนั่งรถ
ส่งมาเลยใส่ บักลาสิไปไส
นั่งรถ
เออห้างนก
นั่งรถ
ถุงยาปะลุง สบายดีปะลุงก่อน
ป่าลุง
สบายดี
ป่าดี
เขากำลังเคี่ยวงามพี่น้องค่ะแต่ว่าคือสิได้สีดอีกอยู่ประจักแรกเพราะว่า เขามันอยากเลืองเนาะ เลาะเบิ่งน้ำให้น้ำหน้าเนาะเบิ่งน้ำให้น้ำหน้าเต็มเบิ่นเบื่อนพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ก็ลูกใหญ่กำลังสิมาอีกแล้วผล บางหันกับผลลิ้นแย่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 มา ป่าก็หลายหลาย เขากำลังเริ่มเขียว ปีนี้พังเบิ่งรอลุ้นน้ำแมงแทนว่าสิได้จักสอบเนาะ รอลุ้นน้ำแมงแทนว่าสิได้จักสอบ สุเพิ่นยังบ่ทันได้แล้วดำแล้วดำให้ดำนา บ่ไปไปเด้อขึ้นเด้อขึ้นเด้อ แมงแทนต้มปลาไว้อยู่พี่น้องเอ้ยต้มปลาไว้แล้วแล้วก็ลงมาถ่ายคลิปเบิ่งป่าป่ากับอ้ายเพิ่นดำให้ดำนา เพิ่นหวานพุย ทางน้อยนะได้จักสอบอันนั้นน่ะ ทางน้อยนะได้จักสอบเออได้จักทางได้จักให้
ให้น้อยก็ได้ไล่ให้เติบ
อันนี้บ่ทันได้ไทยอันหุดหน้าซับหักคอดำเนาะ
ก็แม่นว่าบ่มีกล้าดำกูก็สิมากูว่าสิซื้อเอาปุ๋ยโลมาหว่านเอามาหว่านเอาหญ้าแถวนี้ ว่าให้งัว สามโลว่ะ มันก็ติดว่าเรือกะตาหนึ่งบาท
เขาแหละแล้วบ่ลงติ๋มนะ
แล้วบ่เลย ตลกวันนี้ก็อยากเบิดไปคนแรก
ได้ดำตะกร้าไอ้ลาวบ่
บ่ แล้วอีเก้าบ่เรือว่าอย่างว่ากะมันน่ะ เบิ่งคือกะเนี่ยนะ
กะก็เลือแล้วกะเขาไอ้เก้าเราบอกให้เฮาไปเอาอยู่เฮาบ่ได้ไปเอาเราบอกให้เฮาไปเอาอยู่เฮาบ่ได้ไปเอา
ฮะ มันอยู่มันบอกมือไหนมือมาส่งรถนะ
อืม
สิไปเอาอยู่
ไปเบิ่งน้ำลาวกว่า
เออนั่นแล้ว ที่มาดับนี้มันแล้วนะบักนั่นนะ หน้าเขาอันอีทอนนะ
บ่ว่าหยังหลายนะพี่น้องเพื่อดำให้ดำหน้ายังบ่
หน้าสิบสามให้นะนะอีทอนนะ หน้า
ยังบ่แล้วอยู่พี่น้องเอ้ย
วัดนกนี่อันนั้นจะบ่ได้บ่กูวานข้าวสอบ
จนสิห่อข้าว บ่ว่าหยังหลายนะพี่น้องแม่แท่งก็สิได้ลาคลิปเพียงเท่านี้เลยเนาะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดรับชมช่องน้องแทน ฝากไลค์ฝากแชร์ช่องน้องแทนในเด้อจ้าขอบคุณ เอฟ ซี ทางฝั่งลาวทั้ง ฝั่งไทยทั้งต่างประเทศเนาะ บ่ว่าหยังหลายเนาะ